ทุกคนเคยเจอคนที่กดคนอื่นลงเสมอไหมครับทุกคนอาจจะเคยเจอคนแบบนี้ครับไม่ว่าจะสังคมในห้องเรียนหรือว่าสังคมการทำงานนะครับผมทุกคนก็เจอคนแบบนี้อยู่ล่ำไปนะครับก็คือคนที่กดคนอื่นลงตลอดเวลานั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าคนแบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เพราะอะไรแล้วเราจะสามารถรับมือมันยังไงได้บ้างนะครับผมก็แบ่งเป็นสอง part แล้วกันนะครับคลิปนี้โอเคเรามาดูเหตุผลกันก่อนนะครับว่าทำไมคนแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้นะครับจากที่ผมไปหามานะครับแล้วก็จากที่ผมไปอ่านจากที่ต่างๆมาเนี่ยก็พบว่าคนแบบนี้นะครับผมขาดความมั่นใจในตัวเองครับผมด้วยความที่เขาขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็ต้องกดคนอื่นลงใช่ไหมครับเพราะว่าใน การที่เขาจะขาดความมั่นใจในตัวเองได้เลยครับเขาต้องขาดอะไรบางอย่างในตัวเขาก่อนนะครับแล้วพอเขาขาดเนี่ยเขาก็ต้องหาอะไรบางอย่างมาเติมใช่ไหมครับแต่การเติมของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นการกดคนอื่นให้ลงให้ต่ำลงไปกับเขาเองนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเติมเต็มให้ตัวเองเนี่ยสูงกว่าคนอื่นนะครับในสังคมที่เขาอยู่ณตอนนั้นนะครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกที่จะแบบรู้สึกพราวรู้สึกแบบตัวฟูตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็คนประเภทนี้นะครับหรือว่าคนกลุ่มนี้นะครับเคยมีประสบการณ์ถูกกดมาก่อนนั่นเองนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับสังคมวัยเด็กหรือว่าปมในวัยเด็กของเราเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตเรามากๆไม่ว่าจะด้านไหนในชีวิตนะครับผมปมวัยเด็กของเราเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตในปัจจุบันของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับคนกลุ่มนี้ก็เช่นกันครับคนกลุ่มนี้ก็อาจจะโดนกดมาก่อนในชีวิตนะครับไม่ว่าจะด้านการเรียนไม่ว่าจะด้านอะไรต่างๆครับด้านการทำงานด้านการเงินด้านหน้าตาด้านรูปร่างอะไรประมาณนี้ครับอาจจะโดนกดมาก่อนแล้วก็โตมาเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับแล้วก็มันจะย้อนกลับไปที่ข้อที่หนึ่งว่าขาดความมั่นใจในตัวเองในด้านนั้นแล้วพอเห็นคนที่ด้อยกว่าตัวเองในด้านนั้นเนี่ยเขาก็จะกดลงไปต่ำกว่าเยอะเลยเพื่อที่จะเอาตรงนั้นเนี่ยมาเติมเต็มให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เหตุผลที่สามนะครับที่ผมได้ไปค้นหามาก็คือว่าเขาเนี่ยคิดว่าการกดคนอื่นเนี่ยมันคือความแข็งแกร่งนะครับมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับคิดว่าการกดคนอื่นไปต่ำกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแข็งแกร่งแล้วก็พลาวตัวเองนะครับผมเขาก็ภูมิใจนะครับว่าคนอื่นแม่งต่ำกว่าเราอะไรเงี้ยคือคนพวกนี้เขาจะแบบภูมิใจอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับการกระทำแบบนี้ไม่ใช่การแข็งแกร่งอะไรเลยนะครับการกดคนอื่นลงไม่ได้ทำให้ตัวเองตัวใหญ่ขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันก็แค่กลไกการป้องกันตัวเองจากปมในอดีตมันก็ย้อนไปข้อสองที่ผมพูดใช่ไหมครับแล้วก็จากข้อสองเนี่ยมันก็จะย้อนไปข้อหนึ่งอีกทีนะครับจะเห็นได้ว่าสามข้อที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับผมแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้คิดขึ้นมาเองแล้วก็มันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมวงเล็บตัวโตเลยว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเขาต้องการได้รับคำชมแค่นั้นเลยครับแค่คำชมคำเดียวหรือว่าประโยคเดียวครับเขาจะค่อยๆเฟดค่อยๆเฟดลงแล้วก่อนหน้าก่อนหน้าที่เขาจะได้รับคำชมเขาจะพูดเอาดีเข้าตัวตลอดครับผมเฮ้ยกูทำนู่นเอากูทำนี่กูทำทุกอย่างเลยอันนี้แล้วพอชมปุ๊บก็จบคือคนพวกนี้เสพติดคำชมครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาคำชมไปทำอะไรเหมือนกันนะครับแน่นอนครับว่าบางคนจะเป็นกำลังใจก็ได้นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็แค่ได้รับคำชมแค่นั้นแล้วก็แบบเออฟินแค่นี้พอโอเคมาถึงส่วนที่สองของคลิปนี้นะครับก็คือการรับมือกับคนพวกนี้นั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับผมที่เราทำได้ก็คือการทำความเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยสิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็คือมันก็อยู่ที่ตัวเขาครับเพราะว่าตัวเขามีปัญหาด้านจิตใจด้านอ่าด้านอดีตด้านปมในอดีตอะไรเงี้ยมันคือมันไม่ใช่ปัญหาของเราครับคือถ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดนะครับมันก็คือมันก็แค่นั้นนะครับคือเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่สองนะครับอย่าตอบโต้ ด้วยอารมณ์พยายามแข็งเข้าไว้นะครับอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าการเจอคนแบบนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ค่อนข้าง toxic การตอบโต้คน toxic ด้วยการไม่ใช้อารมณ์เนี่ยมันจะมันต้องใช้ skill อะไรบางอย่างที่มันแบบต้อง beyond แบบเหมือนเหนือคนทั่วไปมากๆครับอันนี้ก็ต้องฝึกกันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราทำได้มันจะเป็นผลดีต่อตัวเรามากๆนะครับข้อที่สามนะครับถ้าสมมติทำข้อสองไม่ได้นะครับไม่ต้องไปพูดคุยกับมันเลยครับออกห่างมาเลยตีตัวออกห่างว่าเฮ้ยเหี้ยนี่แม่งชอบกดกูอะไอ้เหี้ยชี้นี่ชอบดูถูกกูออกมาไม่ต้องไปคุยกับมันนะครับผมถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องไปคุยนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นเนี่ยก็ต้องเข้าหาด้วยคำที่มันแบบเออโอเคหน่อยไม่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 ต้องแบบว่าเออเข้าเข้าไปแบบผงผางแล้วก็แบบเออเข้าไปตอบโต้ด้วยอารมณ์อะไรเงี้ยมันก็จะก็จะทำให้ไฟมันก็จะยิ่งแบบทุบทุบขึ้นไปอีกนะครับซึ่งคนประเภทนี้เถียงชนะยากมากนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าอย่าไปเถียงดีกว่านะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติมันแก้อะไรไม่ได้แล้วจริงๆพูดคุยกันเลยครับพูดตรงๆเลยครับว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงพูดแบบนี้กูได้ไงวะมันมันไม่สมควรนะเว้ยเออกูกูไม่โอเคว่ะและถ้าเขาไม่ไม่คิดว่าตัวสิ่งที่เขาทำมันผิดนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะครับวงเล็บไว้ตัวๆเลยว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าเออเราไม่ชอบอ่ะแล้วก็ถ้าเขาไม่สนใจในสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วยังทำมันต่อก็ย้อนกลับที่ข้อสามครับว่าไม่ต้องไปคุยกับมันประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบหรือว่าถ้าใครถูกใจหรือว่าถ้าใครกำลังเจออะไรแบบนี้อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันในที่ช่องคอมเมนต์นะครับอยากฟังเรื่องราวของทุกคนนะครับเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยการที่ได้ระบายออกมาให้ใครสักคนได้ฟังแล้วก็ให้ใครสักคนหนึ่งที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะสร้างความสบายใจในจิตใจให้เราได้เนาะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าคนที่กำลังเจอคนพวกนี้อยู่เนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับมันมันมันก็จะแบบอยู่ด้วยลำบากนิดนึงแล้วก็อาจจะทุกคนก็อาจจะเกิดความอึดอัดในจิตใจนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆแล้วก็คนแบบนี้จะไม่อยู่ในชีวิตเราเสมอไปครับท้ายที่สุดนะครับตัวเราเองก็จะคัดคนแบบนี้ออกไปจากชีวิตเราอยู่ดีนะครับนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ